สวัสดีค่ะนักเรียนภาษาไทยพาเพลินกับครูพลอยนะคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำสันธานกันนะคะในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นั่นเอง ก่อนอื่นเราก็ต้องมารู้กันก่อนว่าคำสันธานคืออะไร คำสันธานก็คือคำที่ใช้เชื่อมคำประโยคหรือข้อความให้มีใจความต่อเนื่องเป็นเรื่องเดียวกันทำให้สื่อความหมายได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ง่ายๆเลยนะคะก็คือคำสันธานก็คือคำเชื่อมนั่นเองเราจะเชื่อมคำเชื่อมประโยคหรือเชื่อมข้อความนั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันชนิดของคำสันธาน คำสันธานนะคะจำแนกไปตามใจความของประโยคดังนี้นะคะ 1. สันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความคล้อยตามกัน 2. สันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความขัดแย้งกัน 3. คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง และ 4. คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความเป็นเหตุเป็นผลกันนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าแต่ละชนิดนั้นมีลักษณะ ของการแต่งประโยคแบบไหนบ้างนะคะที่เข้าไปอยู่ในกับประโยค 1นะคะคำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความคล้อยตามกันเนี่ยมักจะมีคำว่ากับและทั้งจุดๆและนะคะ ตัวอย่างนะคะ คำเอื้อยกับคำอ้ายชอบกินใบไผ่ เห็นไหมคะเป็นลักษณะคล้อยตามกันก็คือคำเอื้อยและคำอ้ายนั้นทำไมคะชอบกินใบไผ่ทั้งคู่นะคะจะเป็นประโยคที่ มีใจความคล้อยตามกันนะคะ ต่อไปนะคะฉันและเพื่อนเดินไปโรงเรียนทุกวัน เห็นไหมคะเป็นอะไรคะมีลักษณะคล้อยตามกันนะคะทั้งพ่อและแม่ต่างมีพระคุณต่อเราก็มีลักษณะของประโยคที่มีใจความคล้อยตามกันนะคะ ต่อไป2นะคะคำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความขัดแย้งกันเช่นแต่ถึงจุดๆๆก็กว่าจุดๆๆก็นะคะมันบอกอยู่แล้วว่าขัดแย้งกันแสดงว่าน่าจะทำอะไรที่ไม่เหมือนกันตัวอย่างนะคะก้องต้องการไปถึงโรงเรียนตั้งแต่เช้าแต่เขาตื่นสาย เห็นในประโยคไหมคะมีคำว่าแต่แต่นะคะเป็นประโยคที่มีใจความขัดแย้งกัน ขัดแย้งไงก้องอยากจะไปโรงเรียนแต่เช้าใช่ไหมคะแต่เขาตื่นสายมันขัดแย้งกันเห็นไหมคะ ถึงภูเขาจะสูงเขาก็สามารถปีนสู่ยอดเขาได้สำเร็จ เห็นไหมคะถึงจุดๆๆก็เนี่ยแม้ว่าภูเขาจะสูงยังไงแต่เขาก็ไปได้สำเร็จนี่ก็เป็นประโยคที่มีคำสันธานขัดแย้งกันเห็นไหมคะมันขัดแย้งกันในประโยคนะคะ ต่อไปมาดูชนิดที่3ค่ะคำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นคำว่าหรือไม่จุดๆๆก็มิเช่นนั้นมิฉะนั้นนะคะตัวอย่างเธอจะดื่มนมหรือน้ำผลไม้เห็นไหมคะมีลักษณะให้เลือกว่าเฮ้ยเราจะดื่มนมนะ หรือว่าจะดื่มน้ำผลไม้คำว่าหรือจะเป็นลักษณะ ในประโยคที่มีใจความให้เราเลือก สุดท้ายนะคะ 4 คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความเป็นเหตุเป็นผลกัน เช่นคำว่าเพราะดังนั้นฉะนั้นหากถ้าจุดๆๆก็เพราะจุดๆๆจึงเพราะฉะนั้นจุดๆๆจึง เห็นไหมคะมันบอกว่าเป็นเหตุเป็นผลแสดงว่าในรูปประโยคเนี่ยต้องมีความเป็นเหตุเป็นผลกันมาดูตัวอย่างค่ะ เด่นป่วยเป็นไข้หวัด เพราะเล่นน้ำฝนเมื่อวานนี้ เห็นไหมคะความเป็นเหตุเป็นผลก็คือเด่นป่วยเป็นไข้หวัดเพราะอะไรคะเพราะว่าเขาไปเล่นน้ำฝน ประโยคนี้ก็เลยเป็นประโยคที่มีใจความนะไหมคะเป็นเหตุเป็นผลกันนะ อีกประโยคนึงเพราะเขาชอบช่วยเหลือผู้อื่นเขาจึงเป็นที่รักของเพื่อนทุกคนเห็นไหมคะเพราะว่าเขาน่ะชอบช่วยเหลือผู้อื่นเขาก็เลยเป็นที่รักของทุกคน ต่อไปเราก็มาดูนะคะเมื่อเรารู้ชนิดคำแล้วเนี่ยเราก็มาดูหน้าที่ของคำสันธานเนี่ยก็จะมี เชื่อมคำกับคำ เชื่อมประโยคกับประโยคแล้วก็เชื่อมข้อความกับข้อความ นะคะ เชื่อมคำกับคำเป็นยังไงเชื่อมคำกับคำจะเป็นคำสันธานที่เชื่อมคำกับคำทั้งที่เป็นชนิดเดียวกันแล้วก็ต่างชนิดกัน นะคะเช่นอะไร แม่กระต่ายกับลูกกระต่ายกำลังกินหญ้า เห็นไหมคะแม่กระต่ายลูกกระต่ายก็คือเชื่อมคำว่า แม่กระต่ายกับลูกกระต่าย นะคะ เราและนายได้รับคัดเลือกให้เข้าประกวดอ่านทำนองเสนาะ เรา นะคะและนายเห็นไหมคะเราเป็นสรรพนามนายเป็นคำอะไรคะ นายเป็นอะไรคะ เป็นคำนามใช่ไหมคะเราและนายใช่ไหมคะก็คือเป็นการเชื่อมคำ นะคะต่อไปเชื่อมประโยคกับประโยคเป็นยังไงก็คือคำสันธานที่เชื่อมประโยคที่มีใจความคล้อยตามการขัดแย้งกันให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งหรือเป็นเหตุเป็นผลกันนั่นเอง เรามาดูกันเชื่อมประโยคพอฉันอ่านหนังสือจบแล้วฉันก็เข้านอน เป็นการเชื่อมประโยคที่มีใจความคล้อยตามกันใช่ไหมคะอ่านหนังสือด้วยเข้านอนด้วยเห็นไหมคะเป็นประโยค สองประโยคที่มาเชื่อมกัน อีกประโยคนึงค่ะแม้เขาจะป่วยเขาก็สามารถวิ่งเข้าเส้นชัยได้อันดับหนึ่ง เป็นการเชื่อมประโยคที่มีใจความขัดแย้งกันคือมีประโยคสองประโยคอยู่ในนี้ มันก็เลยเรียกว่าเป็นการเชื่อมประโยคกับประโยคเชื่อมคำว่าเขาป่วยนะ แล้วก็เชื่อมคำว่าเขาสามารถวิ่งเข้าเส้นชัยได้อย่างเงี้ย สามนะคะเชื่อมข้อความกับข้อความ มันเริ่มจากเชื่อมคำคำเป็นหน่วยเล็กใช่ไหมคะพอประโยคเนี่ยก็เป็นใจความที่สมบูรณ์พอเป็นข้อความเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นประโยคหลายประโยคกลายเป็นข้อความใช่ไหมคะเราก็ พอเชื่อมข้อความเนี่ยก็คือคำสันธานที่เชื่อมข้อความตอนต้นกับ ข้อความต่อไปให้ต่อเนื่องกันเช่น ชาติไทยเป็นชาติเก่าแก่มีอารยธรรมและเอกลักษณ์ที่โดดเด่นไม่เหมือนใครบ้านเมืองของเรามีโบราณสถานสวยงามมากมายเพราะฉะนั้นชาวต่างชาติผู้สนใจในอารยธรรมและศิลปกรรมทางตะวันออกจึงชอบมาเที่ยวเมืองไทยเขาก็เชื่อมคำว่าเพราะฉะนั้นในข้อความเนี่ยมันจะมีลักษณะยาว เห็นไหมคะ ค่ะ ทีนี้ เรามาดูต่อไป เรามาดูตำแหน่งของคำสันธานในประโยคคำสันธานนั้นมีทั้งคำเดียวหลายคำหรือว่าคำที่แยกออกจากกันก็ได้เช่นจึงเพราะฉะนั้นไม่จุดๆก็คำสันธานจึงอาจจะวางอยู่หน้าประโยคระหว่างคำ ระหว่างประโยคหรือคล่อมคำหรือประโยคก็ได้ เช่นถ้าคำสันธานอยู่หน้าประโยคเช่น ถ้า จะตัดดอกกุหลาบควรระวังหนามให้ดีคำว่าถ้าอยู่ตรงไหนคะเป็นคำสันธานที่อยู่หน้าประโยค หากไม่มีแม่รัก และคอยให้กำลังใจลูกก็คงไม่ประสบความสำเร็จเช่นนี้ เห็นไหมคะคำว่าหากเป็นคำสันธานที่อยู่ข้างหน้าเรามาดูคำสันธานที่อยู่ระหว่างคำบ้าง เดือนชอบปลูกดอกไม้และเฟิร์นเห็นไหมคะ อยู่ตรงไหนคะระหว่างคำคำว่าและนะคะดูนะคะคุณจะไปชมภาพยนตร์หรือละคร เวทีอยู่ตรงไหนคะ อยู่ตรงระหว่างคำใช่ไหมคะทีนี้ถ้าอยู่ระหว่างประโยคเช่น พี่ๆกำลังเล่นน้ำทะเลแต่น้องกำลังก่อกองทรายเห็นไหมคะอยู่ระหว่างประโยค หรือเขาไปทำงานสายเพราะรถเสีย เห็นไหมคะอยู่ระหว่างประโยค นะคะอีกอย่างหนึ่งคำสันธานค่อมคำหรือประโยคเช่นทั้ง คุณและผมได้รับเลือกเป็นนักกีฬาเทนนิสเห็นไหมคะทั้งจุดๆๆและนั่นแหละ คือสันธานค่อมคำหรือประโยค อีกตัวอย่างหนึ่งเพราะฉันตั้งใจทบทวนบทเรียนฉันจึงสอบได้คะแนนดีเห็นไหมคะมีคำว่าเพราะจุดๆจึงค่อมอยู่ระหว่างประโยค เมื่อนักเรียนนะคะได้ฟังคลิปที่ครูอธิบายแล้วนะคะก็ให้นักเรียนนะคะเปิดแบบฝึกนะคะเป็นหน้าที่33จะเป็นเรื่องคำสันธานสะพานเชื่อมคำและประโยคนะคะเราก็มาดูเลยนะคะในข้อแรกเนี่ยเขาให้นักเรียนเลือกคำสันธานและชนิดของคำสันธานนั้นเติมลงไปในช่องว่างให้ถูกต้องเขาก็มีคำมาให้เราก็คือคำว่าแต่และหรือเพราะจึงใช่ไหมคะชนิดของคำสันธานก็จะมีขัดแย้งให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งคอยตามกันแล้วก็เป็นเหตุเป็นผล ภาพแรกเลยนะคะก็จะเป็นภาพของ แอร์โฮสเตสใช่ไหมคะน่าจะเป็นแอร์โฮสเตสนะคะเขาก็มีประโยคให้เราว่าท่านจะดื่มน้ำชาจุดๆกาแฟ นักเรียนคิดว่าเราควรจะใส่คำว่าอะไรคะ คำว่าหรือใช่ไหมคะท่านจะดื่มน้ำชาหรือกาแฟ เห็นไหมคะเป็นคำสันธานอะไรคะ เป็นคำสันธาน ที่ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ข้อต่อไปนะคะข้อที่1หน้าที่34นะคะให้นักเรียนขีดเส้นใต้คำสันธานในประโยคที่กำหนด แล้วเขียนประโยคย่อยตัวอย่างนะคะพ่อและแม่ต้องการให้ลูกเป็นคนดี พ่อต้องการให้ลูกเป็นคนดีประโยคที่2ประโยคแรกนะคะประโยคที่2ก็คือ แม่ต้องการให้ลูกเป็นคนดีเห็นไหมคะก็คือพ่อและแม่ต้องการให้ลูกเป็นคนดีประโยคแยกออกมาก็คือพ่อเนี่ยต้องการให้ลูกเป็นคนดีนะประโยคต่อไปก็คือแม่ต้องการให้ลูกเป็นคนดีนะ ต่อไปนะคะข้อที่2นะคะให้นักเรียนใช้คำสันธานที่กำหนดเชื่อมประโยคให้ถูกต้องเขาก็ตัวอย่างนะเขาเป็นคนพิการเขาสามารถทำงาน ได้ เขาก็วงเล็บมาถึงจุดๆก็ ถึงเราก็ไม่เขียนว่าถึงเขาเป็นคนพิการเขาก็สามารถทำงานได้ อ่านครูให้ตัวอย่างในโจทย์ 2.1 เขาข้าวปุ้นเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6ข้าวปั้นเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6มีเครื่องหมายมีวงเล็บเขาให้คำว่าและนักเรียนจะแต่งว่าอะไรคะนักเรียนก็มาเชื่อมด้วยว่าข้าวปุ้นและข้าวปั้นทำไมคะเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6นะคะต่อไปนะคะข้อที่3เขาให้นักเรียนเลือกคำสันธานเติมลงไปในช่องว่างให้ถูกต้องแล้ววิเคราะห์ชนิดและหน้าที่ของคำสันธานในประโยคเขาให้คำว่าแต่หรือและเพราะจุดๆจึงถึงจุดๆก็ นะคะข้อที่ 3.1 นะคะครูยกตัวอย่างให้คุณแม่ซื้อผัก ผลไม้ จุดๆเนื้อสัตว์จากตลาดสดใกล้บ้าน เราควรเติมคำว่าอะไรคะ คุณแม่ซื้อผักผลไม้ และเนื้อสัตว์จากตลาดสดใกล้บ้านใช่ไหมคะ เราเติมคำว่าชนิดของคำสันธานคืออะไรคะ ชนิดคืออะไรคะ คำว่าและอะค่ะ เป็นอะไรคะ และเป็นอะไรคะ เป็นชนิดคำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความคล้อยตามกันใช่ไหมคะ ทำหน้าที่อะไรคะ เชื่อมคำกับคำก็คือคำว่าผลไม้กับคำว่าเนื้อสัตว์นะคะ ต่อไปค่ะ เขาให้นักเรียนหน้าที่ 36 เขาให้นักเรียนแต่งเรื่องความยาว 4-5 ประโยค โดยใช้คำสันธานต่างชนิดกันอย่างน้อย 3 ชนิด แล้วก็ตั้งชื่อเรื่อง อันนี้นักเรียนก็ตั้งชื่อเรื่อง นักเรียนก็คิดมาว่านักเรียนด้วยปกติแล้วเรื่องราวเนี่ยมันจะมีคำเชื่อมคำสันธานอยู่แล้วนะคะ ทีนี้นักเรียนแต่งให้ได้ 4-5 บรรทัด 5 ประโยคนะคะ แล้วก็ ทำไมคะ ตั้งชื่อเรื่องด้วย แล้วก็ต้องมีคำสันธานอย่างน้อย3ชนิดนะคะ 3 ชนิดคืออะไร ก็คือมีคล้อยตามกันขัดแย้งกันให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือเป็นเหตุเป็นผลกัน หรือนักเรียนจะแต่งทั้ง 4 ชนิดเลยก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะ เขาก็มี ฝึกให้นักเรียนวิเคราะห์ชนิดและหน้าที่ของคำสันธานในประโยคทำให้นักเรียนเนี่ยสรุป ทำไมคะ ความรู้ของเรื่องสันธานได้นะคะ ชนิดของคำสันธานมีอะไรคะ ก็มี เชื่อมประโยคที่มีใจความคล้อยตามกัน เชื่อมประโยคที่มีใจความขัดแย้งกัน เชื่อมประโยคที่ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง และก็เชื่อมประโยคที่มีใจความเป็นเหตุเป็นผลกันเห็นไหมคะ นะคะ ต่อไปค่ะ เขาให้นักเรียนวิเคราะห์คำสันธานในประโยคแล้วบอกชนิดและหน้าที่ของคำสันธานนั้น เขาก็มีเธออยากเป็นครูหรือนางพยาบาลคำสันธานในที่นี้คืออะไรคะ คือคำว่า หรือนั่นเองนะคะ แบบฝึกหัดนี้นะคะ นักเรียนนะคะ ค่อยๆเปิดไปครูพูดเร็วนิดนึงเพราะว่าเนื้อหาอันนี้เยอะมากเลยเนาะวิดีโออาจจะยาวนิดนึงแต่ใช้เวลาดูเนี่ยครูจะให้2 ชั่วโมงนะก็คือ2 วันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนที่ทำงานนะคะครูอยากให้ทำอาทิตย์ต่ออาทิตย์เนาะไม่เป็นลิงพอกหางหมูนะคะ ขอให้นักเรียนส่งงานทุกคนด้วยสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ